สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยเพื่อสัปดาห์ที่ 1 สิงหาคม 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก่อนนะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับยังคงต้องจับตาเจ้าร่องมรสุมหรือร่องฝนที่เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านอยู่เหนือประเทศไทยที่เมียนมาและลาวตอนบนนี้เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เวียดนามตอนบนครับก็อย่างที่บอกว่าร่องมรสุมที่เลื่อนขึ้นไปก็คือการเอาฝนหลักๆเลื่อนขึ้นไปตกอยู่เหนือไทยด้วยแบบนี้จึงยังเป็นช่วงเวลาที่คุณผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวสปป.ลาว FC แฟนคลับของผมนั้นจะมีฝนลดลงยาวถึงอย่างน้อย 4 สิงหาคมนะครับเพราะว่ายังไม่พบปัจจัยที่จะทำให้ร่องมรสุมนี้เลื่อนลงมาครับและก็ขอย้ำว่าฝนลดไม่ใช่ฝนหายและการที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังพัดปกคลุมไทยอยู่ด้วยกำลังปานกลางนั้นดังนั้นคุณผู้ชมจึงยังมีฝนกันบ้างและคนในภาคเหนืออีสานและตะวันออกก็ยังมีโอกาสเจอกับฝนตกหนักบางพื้นที่ได้ต่ออยู่ด้วยครับสำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยนั้นยังมีกำลังยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับความสูงของคลื่นนั้นยังอยู่ที่ 1-2 เมตรมีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมเพื่อสัปดาห์ที่ 1 สิงหาคม 2567 ดังนี้ครับ ฝน 1 สิงหาคมนั้นยังคงมีการกระจายตัวดีอยู่นะครับส่วนมากในเกณฑ์ 40-60% ของพื้นที่โดยภาคเหนือการกระจายตัวของฝนนั้นจะมากกว่าภาคอื่นๆในเกณฑ์ 70-80% ของพื้นที่อยู่นะครับเนื่องจากว่าท่านอยู่ใกล้ของแนวร่องมรสุมครับหรือร่องฝนดังนั้นใครที่ยังมีฝนตกหนักบางแห่งได้อยู่ในภาคเหนืออีสานและตะวันออกขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งยังต้องระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับ สำหรับช่วง 1-2 สิงหาคมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังเตือนความเสี่ยงน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมขังในระยะสั้นใน 3 ภาคที่ยังมีฝนตกหนักอยู่นี้ด้วยนะครับภาคเหนือให้ระวังที่แม่ฮ่องสอนเชียงรายน่านตากพิษณุโลกภาคอีสานระวังที่บึงกาฬสกลนครนครพนมภาคกลางระวังที่กาญจนบุรีครับส่วนภาคตะวันออกให้ระวังที่นครนายกจันทบุรีและตราดนะครับสำหรับเรื่องของการเกษตรนะครับอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรเตือนว่าช่วงฝนมากและตกต่อเนื่องให้ระวังน้ำท่วมน้ำหลากโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนืออีสานครับผู้เลี้ยงสัตว์จึงอย่าปล่อยให้สัตว์เลี้ยงของท่านอยู่ในที่ชื้นแฉะเป็นเวลานานเพื่อป้องกันสัตว์เจ็บป่วยอ่อนแอและเป็นโรคนะครับรวมถึงให้ระวังสัตว์พิษที่หนีน้ำมาทำอันตรายต่อพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับส่วนชาวสวนชาวไร่ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนโรคเน่าในพืชผักรวมถึงโรคพืชจากเชื้อราเอาไว้ด้วยครับ และอย่าลืมนะครับในช่วงฝนตกชุกหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆแบบนี้กับ7 checklist เพื่อความปลอดภัยเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าครับที่อาจได้รับผลกระทบจากฟ้าฝนขอให้ตรวจสอบการใช้งานและดำเนินการตามคำแนะนำนี้ด้วยนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทย โดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะนี่คือ 360 องศา Go Green สวัสดีครับ